สวัสดีครับผมนะครับ ตอนนี้ช่องคนริมโขง Channel นะครับนำบรรยากาศ งานนมัสการพระธาตุพนมมาให้ FC ได้ชมนะครับ ตรงนี้เป็นวงเวียนประตูโขงนะครับผม นะครับ รถกำลังติดเลยครับผม นะครับ อันนี้เป็น แยกประตูโขงนะครับ วงเวียนนะครับ ต้องดูรถด้วยนะครับ <laughs> มือหนึ่งขับรถ ค่อยๆไปนะครับ เช้า9โมงนะครับผม9โมงเช้า ฝั่งทิศเหนือ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับผมออกเฉียงเหนือนะครับ ร้านค้าร้านขายที่จอดรถนะครับ ก็ยังมีนะครับ FC ครับ วันนี้เป็นวันพระ15ค่ำนะครับ ศรัทธานะครับ ชาวพุทธนะครับ และก็นักท่องเที่ยวนะครับ หลั่งไหล มาเที่ยว นมัสการพระธาตุพนมเยอะแน่นอนครับนะครับ มันตรงกับวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นวันพระใหญ่นะครับ ผมมีทั้ง ชาวต่างจังหวัดแล้วก็คนในพื้นที่นะครับผม นะครับ เมื่อเช้าก็มีการตักบาตรกันนะครับ สถานที่จอดรถนะครับ ยาวมาทางด้านทิศเหนือนะครับ ผม มาเรื่อยๆเลยครับ ยังไงแถวนี้เต็มครับ นะครับ คนจะเข้า รถจะเข้าประมาณบ่าย 3-4 โมงนะครับ แนะนำให้มาก่อนก็ดีนะครับผม แต่ก็สถานที่จอดรถนะครับ รองรับแต่อาจจะต้องเดินไกลหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่มา ทีหลังนะครับผม ครับจุดนี้นะครับ ยังเป็นที่จอดรถนะครับ แถวนี้นะครับผม นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับผมFC ทุกท่านนะครับ ที่จะมาเที่ยวงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 8 นะครับผม วันที่ 8 พรุ่งนี้ เป็นวันสุดท้าย เป็นวันจันทร์นะครับ เป็นวันงานวันสุดท้ายยังมีงานอยู่นะครับ แต่ผู้คนจะไม่เยอะเท่าวันอาทิตย์คือวันนี้นะครับ วันนี้จะเยอะ นะครับ สำหรับ จุดผ่อนปลนนะครับ ก็ยังเปิดให้พี่น้องสปป.ลาวนะครับ ข้ามเรือนะครับ ขึ้นมาเที่ยว งานนมัสการพระธาตุพนมนะครับ ตรงนี้กศน.นะครับ ก็จอดรถกันนะครับ ผมจะไปหาที่จอดรถอยู่โลตัสนะครับ รอแฟนไปส่งลูกสาวนะครับทำกิจกรรมที่ซุ้มของโรงเรียนนะครับผม เป็นช่องของฟ้าใสนะครับตัวนั้นนะครับเขาทำคลิปลงอยู่นะครับ แล้วก็โรงเรียนจัดให้เด็กนะครับที่สมัครใจจะทำงานนะครับผมก็มีรายได้ให้ทุกวันนะครับเด็กฟ้าใสทำ9วันนะครับ จนเสร็จงานนะครับผมโอเคนะครับ เรียนเชิญนะครับ ถ้าใครยังเข้ามาตอนนี้ถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้รถยนต์นะครับ ฝั่งขาเข้ายังเคลื่อนตัวได้สบายนะครับ ถ้านะครับตกไปบ่ายเป็นต้นไปจนถึงค่ำนะครับ รถจะติดนะครับ ผมวันนี้ยืนยันนะครับผมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะทยอยลงเรื่อยๆครับ สวัสดีครับผม